เอาไปเลยค่ะเอาแก้วไปเก็บเลยค่ะเอาแก้วไปเก็บเลยค่ะลูกไป ดื่มน้ำเสร็จแล้วแก้วไปเก็บเลยนะคะ
น้ำหอมเอาแก้วให้คุณครูสิลูก น้ำหอมเอาแก้วให้คุณครู
ดื่มให้หมดนะคะ โอนไปเอาแก้วที่ตู้น้องด้วยไป
น้ำหอมดื่มน้ำเลยลูก
เสร็จแล้วเอาไปเก็บที่ตู้ ขอบกันเพื่อนแขวนที่ตู้เลยค่ะ
หมดยังคะ หมดแล้วเอาแก้วไปเก็บค่ะ ไหนตู้น้อง ไหนตู้น้อง
ถอดกันเปื้อนแขวนที่ตู้เลยค่ะลูก
เดินไปอีกค่ะเดินไปอีก เดินไปอีกค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ ไหนตู้น้องคะ นี่นี่ตู้น้องนี่อยู่นี่อยู่นี่ ไม่ใช่ค่ะ ตู้นี้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ อีกตู้หนึ่งลูก ตู้นี้ค่ะ นั่นนี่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 ที่มายืนตรงหมาม้าใช่เลยแก้ว เก่งมาก